เอามาแล้วเอาของมาไว้ในบ้านไม่รู้จะไว้ยังไง ใครจะดูให้
สวัสดีค่ะ อันนี้คือ กระดิ่งของครูนางนะคะ ที่ฝากซื้อเสร็จแล้วบัวลองอยากได้กำลังงอแง ทำไงเอา ทำไง สวยสวยสวยก่อน นั่งก่อนนั่ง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 ก่อน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส เดี๋ยวนั่งก่อน นั่ง เจเจนั่ง โอเค นั่งก่อน เดี๋ยวเหนื่อย นั่ง นั่งก่อนเร็ว นั่งก่อนอะสวัสดี สวัสดี อันนี้ของป้านาง ป้านางจะเอาไปสอนพี่ปหนึ่งพรุ่งนี้อ่ะให้ดมดมได้ ดมดม ดมดม เป็นไง เป็นไง อ่ะดมดมพอนะ ไม่เลียลูกไม่เลียโควิด นี่ เป็นไง นี่แค่นี้พอ แค่นี้พอของป้านาง ของป้านาง ของป้านาง ป้านางจะเอาไปสอนพี่ปหนึ่ง กระดิ่งโป๊กเป๊ก กระดิ่งโป๊กเป๊ก กระพวนโป๊กเป๊ก กระพวงโป๊กเป๊ก อ่ะ ป้านางจะไปสอนให้พี่ปหนึ่งเรียน บัวลองนะเป็นน้องอนุบาล น้องอนุบาลเรียนกับป้าเดือน เข้าใจไหม ไปเรียนกับป้าเดือนนะคะ น้องนะอ่ะสวัสดีก่อน สวัสดี ชอบเถียงแหละ สวัสดี เจเจ สวัสดี สวัสดีหลายรอบแล้ว สวยสวย สวยสวยอ่ะสวยสวยอีกรอบนึง อันเหนื่อยจังเลย เอาขนมไป เฮียเอาขนมให้ ไปขอขนมกับป๊าป๊าไป
ใช่ไหม
ไปแล้ว เอาขนมให้หน่อย เอาขนมให้หน่อย เอาขนมให้บัวลองหน่อย นงเอาขนมให้บัวลองหน่อย
สวัสดีอ่ะ
สวัสดีแล้วเหนื่อยแล้ว โอเค เอากินขนมนะ อันนี้คือ กระดิ่งของป้านาง ป้านางจะเอาไปสอนพี่ปหนึ่ง ขยับออกมาฝั่งนี้ด้วยให้มันเห็นด้วยถ่ายอยู่ นง
มองในกล่อง สวัสดี
อุ้ยกล้องไม่โฟกัสเลย อ่ะโฟกัสละ โอเคให้เลย ดมก่อน อุ้ยอุ้ยกินด้วย กินด้วย กินด้วย กินดีกว่า กินด้วยมามีกินด้วยอ่ะกินด้วยหน่อย กินด้วยหน่อย กิ กินน้ำเน กินน้ำเนล่ะ กินด้วย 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 อุ้ยชุบย กินด้วย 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 กินน้ำเดล่ะ
เออเออตัดไปเลย